สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำนะคะเป็น skincare routine นะคะสำหรับการล้างหน้านะคะของทุกวันนี้นะคะสำหรับการล้างหน้าเราวงเล็บนะคะ เพราะว่าถ้าทั้งหมดคลิปมันจะยาวไปเราไม่อยากคลิปยาวเนาะ เอาล่ะนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเพื่อนๆถามมามากเลยค่ะ ว่าช่วงนี้ล้างหน้ายังไงเนาะก็ ด้วยมลภาวะของทุกวันนี้นะคะ รวมไปทั้งแสงแดดอะไรพวกนี้ฝุ่นควันการแต่งหน้าเนี่ยค่ะและยิ่งเราต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ การล้างหน้าให้สะอาดเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้ผิวหน้าเราเป็นสิว แบบเป็นผื่นอะไรเงี้ยเนาะ เริ่มกันเลยนะคะ จากตัวแรกนะคะ ถ้าคนที่แต่งหน้าต้องทำการล้างตานะคะ การล้างตาเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะ ต้องล้าง ออกให้หมดเนาะ ที่ใช้ล้างตาในทุกวันนี้นะคะ เป็นของ Maybelline ค่ะ นี่ เป็น Maybelline นะคะ Makeup นะคะ Remover Eye and Lip ค่ะ ตัวนี้เป็น Maybelline ขวดเล็กนะคะ เก้าสิบเก้า บาท ซื้อจากเซเว่นเนาะ เพราะว่ามันหาซื้อได้ง่ายค่ะ ขวดเล็กมันก็พกพาง่ายด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในวัตสันหรือตามห้างอะไรเงี้ย เขาก็จะมีขายตรงเคาน์เตอร์ Maybelline นะคะ ราคามันก็จะต่างกันไปตามไซส์ตามขนาดนะคะ แล้วก็จะมีส่วนลดตามตามห้างสรรพสินค้าหรือแบบวัตสันเขาก็จะมีส่วนลดแบบ ลดกันมากมายราคาไม่แพงเนาะ แล้วก็เป็นตัวเดียวนะคะของ Eye Remover ที่ใช้แล้วไม่แพ้ค่ะ เพราะว่าตัวอื่นใช้มาหลายยี่ห้อเนาะ ไม่บอกไม่บอกยี่ห้อดีกว่าเป็นยี่ห้ออะไรแต่ ส่วนใหญ่จะแพ้ค่ะ เป็นแบบมันไม่ไม่เชิงแพ้นะ มันก็จะแสบแสบตา มันเคืองๆอ่ะ ก็เลยเลือกยี่ห้อนี้นะคะ วิธีใช้นะคะ ก็เขย่านะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นแยกส่วนกันเป็นน้ำกับน้ำมันนะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ต้องเขย่า เขย่าให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หยดลงบนสำลีนะคะ แล้วก็ให้ชุ่มเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาโปะที่ตา แล้วก็ค่อยๆเช็ดเนอะ เวลาเช็ดตา เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะทำให้ตาเป็นริ้วรอยเนาะ เพราะช่วงตาเนี่ยเป็นช่วงที่อ่อนโยนแล้วก็บอบบางมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเช็ดอะค่ะ เช็ดออกให้สะอาดเนอะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็สำคัญค่ะ อ่า อย่าลืมนะ เช็ดตาเสร็จแล้วเอามาเช็ดปากได้เนอะ ก็พวกเครื่อง อ่า ลิปที่เป็นแบบลิป เอ่อ ที่มันติดทนนาน เป็น long stay long lasting พวกนั้นอะ ที่มันติดดีๆอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัวเนี้ยนะคะ แปะไว้ที่ปากสักพักแล้วค่อยๆเช็ดอะค่ะ เขาก็จะหลุดออกหมดเลยเนอะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราล้างตาล้างปากเสร็จแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ เป็น cleansing oil นะคะ จาก Glow Mori ค่ะ นี่ โฟกัสไหมนะคะ เป็น cleansing oil นะคะ makeup remover นะคะ ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็น ออยล้างหน้าปกติทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็โปรตีน จากรังไหมพันธุ์ดีที่สุดจากเมือง กุนมะนะคะ และน้ำน้ำบริสุทธิ์จากต้นฮิโนโกะประเทศญี่ปุ่นนะคะ พวกสารสกัดพวกนี้มันจะช่วยให้ ผิวหน้าเรานุ่มชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ยังลดแบคทีเรียนะคะ บนผิวหน้าช่วยแบบเรื่องสิวได้นิดนึงแล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้มันไม่มีแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยแน่นอนว่า ผิวอ่อนโยนก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้วิธีใช้ของเขาก็คือ เราล้างตาล้างอะไรเสร็จแล้วใช่ปะเราก็หยดตัวนี้ใส่ฝ่ามือประมาณ สองถึงสามหยดนะคะแล้วก็ เอามา คลึงที่หน้าค่ะสักพักก็เอาน้ำอะค่ะน้ำมา คลึงคลึงอีกให้มันเป็นเนื้อน้ำนมเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆคลึงเอาเครื่องสำอางออกให้หมดจากนั้นก็ล้างล้างด้วยน้ำเปล่าเนาะตัวนี้ก็ หลุดออกหมดเลยค่ะเครื่องสำอางติดทนนาน waterproof รองพื้นอะไรก็ออกหมดเลยใช้ดีค่ะตัวนี้ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร อะซื้อจากวัตสันนะคะตัวนี้รู้สึกว่าจะมีขายแต่ในวัตสันไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทวัตสันจัดโปรที่ได้มาราคาก็ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทไม่แพงเลยแล้วก็ใช้ดีมากด้วยค่ะ แล้วก็ <coughs> ที่สำคัญเลยเนี่ยอย่างที่บอกค่ะมันไม่มีแอลกอฮอล์นะมันก็ใช้ได้แบบ ใช้ดีอ่ะเออชอบนะคะแล้วก็ พอล้าง เครื่องสำอางบนใบหน้าเสร็จหมดแล้วนะคะก็อย่าลืมที่จะใช้โฟมล้างหน้าค่ะตัวนี้เป็น Deep Cleansing Hydrating นะคะ bamboo gel Cleanser นะคะ เป็นของ Neutrogena ค่ะนี่ ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันเนอะขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะเอ้ยหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอะไรล่ะเสร็จแล้วนะคะตัวนี้เขาก็เคลมว่ามันจะทำความสะอาดรูขุมขนทำความสะอาดสิ่งตกค้างบนใบหน้าได้ดีนะคะสำหรับส่วนตัวเนี่ย โฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องมีสารบำรุงอะไรมากมายขอให้มันล้างหน้าให้สะอาดก็เพียงพอแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวบำรุงเนี่ยเราจะไปใช้ตัวอื่นในการ บำรุงผิวกันต่อไปนะคะก็ ตัวนี้ไม่แพ้แล้วก็มันดูอ่อนโยนมากกลิ่นหอมอ่อนๆของมันเนี่ยทำให้เราดูผ่อนคลายเนอะเพราะว่า <coughs> มันมันรู้สึกแบบ หอมอ่อนๆจริงๆอะแบบต้องลองอะนะคะตัวนี้เก้าสิบเก้าบาทซื้อในเซเว่นนะคะวัตสันหรือแบบท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรพวกนี้ก็มีขายเนอะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีค่ะล้างหน้าแล้วไม่ตึงไม่อะไรเลยแบบความมันก็หลุดออกหมดแต่ผิวหน้าไม่ตึงเนาะรู้สึกว่ามันยังชุ่มชื่นนะคะเพราะว่าเขามีสารสกัดจาก bamboo นะคะ ตัวนี้มันจะคืนความชุ่มชื่นให้สู่ผิวเพราะฉะนั้นเวลาเราล้างหน้าเสร็จก็ผิวนุ่มๆนุ่มๆชุ่มชื่นพร้อมที่จะ ลงบำรุงในขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ เอาล่ะนะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูเกี่ยวกับสกินแคร์ตัวอื่นหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะก็มีอีกประมาณ สี่ห้า ตัวเนาะหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วต้องบำรุงในขั้นตอนต่อไปเนาะงั้นเดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้านะคะเรามาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ